นะครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ป.สี่ ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของ ประโยชน์ของการอ่าน ฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ และ ฉลากอาหารกันนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ มาดูที่ข้อที่หนึ่งนะครับ รู้ส่วนประกอบของอาหารและ ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ รู้วิธีรับประทานและวิธีใช้เพื่อบริโภคได้อย่างถูกต้องนะครับ ข้อที่สามก็คือ รู้คำเตือนเพื่อให้ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ ได้อย่างปลอดภัย ข้อที่สี่นะครับ รู้วิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้องและ มีความเหมาะสมนะครับ สำหรับข้อที่ห้าก็คือรู้วันผลิตและวันหมดอายุของผลิตภัณฑ์อาหารและ ผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นนะครับ รู้อะไรอีก รู้ชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิตนะครับ นะครับ การสรุปสั้นๆก็คือการมีทักษะในการวิเคราะห์ข้อมูลบนฉลาก อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ พร้อมทั้งมีทักษะในการเลือกรับประทานอาหารและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างถูกต้อง จะทำให้เรานะครับมีสุขภาพที่ดีได้นะครับ นะครับ มาดูกันต่อนะครับที่เครื่องหมาย บนฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีเครื่องหมายอะไรบ้างนะครับ เด็กๆเคยเจอเครื่องหมายอะไรบ้าง และผลิต ฉลากตัวไหนนะครับ ที่เด็กๆควรจะรู้นะครับ มาดูกันเลยครับ นะครับ มาดูในข้อที่หนึ่งนะครับ เครื่องหมายเตือนอันตรายนะครับ ฉลากของผลิตภัณฑ์สุขภาพบางชนิดนะครับ จะมีการระบุเครื่องหมายเตือนอันตรายไว้นะครับ เพื่อให้ ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ ได้อย่างปลอดภัย เครื่องหมายอันตรายที่พบในชีวิตประจำวันนั้น มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ คำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เช่น ควรบริโภคก่อนวันที่เท่าไหร่นะครับ ควรเก็บไว้ในที่แห้งและที่เย็น ใช้ ภายนอกหรือ ห้ามรับประทานนะครับ จะมีในผลิตภัณฑ์ เป็นจำพวกยาพวก สารเคมีต่างๆนะครับ ส่วนวันเดือนปีผลิตและบริโภคก่อนจะมีในผลิตภัณฑ์ ทุกๆชนิดนะครับ นะครับ มาดูกันในข้อที่สองนะครับ เครื่องหมายหัวกะโหลกไขว้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในผลิตภัณฑ์ประเภทสารเคมีนะครับ ยาฆ่าแมลง ซึ่งหมายถึงห้ามรับประทานโดยเด็ดขาดนะครับ หรือไม่ควรสัมผัสโดยตรง เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ควรใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ นะครับ มาดูกันต่อในข้อที่สามนะครับ เครื่องหมายวัตถุไวไฟนะครับ สัญลักษณ์ก็คือจะเป็นรูปของไฟนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะอยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์ ที่เป็นสารเคมีที่ติดไฟได้ง่ายนะครับ มักจะเขียนคำเตือนกำกับไว้เป็นเครื่องหมายนะครับ เช่น ห้ามนำไปไว้ใกล้กับไฟ เพราะอาจทำให้เกิดอัคคีภัยได้นะครับ ถ้าพบเครื่องหมายนี้นะครับในผลิตภัณฑ์สุขภาพชนิดใด ควรระมัดระวังนะครับ ไม่ใช้และไม่ไปวางไว้ใกล้กับเปลวไฟนะครับ และที่อีกที่หนึ่งที่เราจะเจอบ่อยก็คือเป็นพวกรถบรรทุก พวกสารเคมีหรือพวกแก๊ส พวกน้ำมันต่างๆนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ติดอยู่ด้วยนะครับ นะครับ มาดูกันต่อในเครื่องหมายที่สี่นะครับ คือเครื่องหมายอันตรายจากสารเคมี ประเภทนะครับ กรดด่างนะครับ เช่น น้ำยาซักผ้าขาว แสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะครับ มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังหรือเสื้อผ้านะครับ ควรทำให้เจือจางด้วยการผสมน้ำก่อนนำไปใช้นะครับนะครับ เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าเครื่องหมายเตือนอันตรายเหล่านี้นะครับ ช่วยเตือนให้ผู้บริโภคนะครับ หรือการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยได้อย่างปลอดภัยไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ทั้งต่อตนเองและต่อบุคคลรอบข้างนะครับนะครับ มาดูกันต่อในเรื่องของเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับ เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.เป็นเครื่องหมายที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สมอ.ได้อนุญาตให้แสดงเครื่องหมายนะครับ เพื่อบ่งชี้ว่าผลิตภัณฑ์มีมาตรฐานตามที่กำหนด ซึ่งจะมีเครื่องหมายนะครับ ดังนี้นะครับนะครับ มาดูกันที่เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็คือเครื่องหมายที่แสดงการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์มาตรฐานนะครับ ที่ไม่ได้มีการบังคับว่าได้เป็นไปตามเกณฑ์ที่สมอ.กำหนดแล้วนะครับ ซึ่งผู้ผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยสามารถยื่นขอใบอนุญาตแสดงเครื่องหมายดังกล่าวได้ด้วยความสมัครใจของตนเองนะครับ นะครับ มาดูกันต่อในเครื่องหมายมาตรฐานบังคับนะครับ จะแตกต่างกับเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปก็คือ มาตรฐานเครื่องหมายบังคับเนี่ยจะเป็นสีลักษณะของสีแดงนะครับ ส่วนมาตรฐานทั่วไปจะเป็นสีดำนะครับ สำหรับเครื่องหมายมาตรฐานบังคับก็คือเครื่องหมายนะครับ บนผลิตภัณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะครับ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยต้องมีมาตรฐานเป็นไปตามที่กำหนด หากไม่กระทำนะครับ ตามจะผิดกฎหมาย เพื่อเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภคนะครับ เมื่อนำไปใช้งานนะครับ เช่นผงซักฟอก ยาจุดกันยุง พวกสายไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ นะครับ มาดูกันต่อในเครื่องหมายที่สามนะครับ ก็คือเครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัยนะครับ ลักษณะก็คือจะเป็นตัว เอส สีแดงแล้วก็จะมีคำว่าปลอดภัยอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็คือเครื่องหมายที่แสดงบนผลิตภัณฑ์ที่เน้นความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ เพื่อแสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ ได้ผ่านการตรวจสอบด้านความปลอดภัยมาแล้วนะครับ เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค ให้ใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ เช่น พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือนต่างๆนะครับนะครับ สรุปนะครับก็คือเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์คุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจในการเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับ เพราะได้รับการรับรองคุณภาพจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้นะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เด็กๆก็สามารถไปลงชื่อการเข้าเรียนได้ที่โน้ตไลน์นะครับสำหรับคนที่ดูย้อนหลังก็สามารถกลับไปลงชื่อได้นะครับ และให้เด็กติดตามงานที่ได้รับมอบหมายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบบทเรียนเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ